สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ Case Study นะครับในหัวข้อต่อไปนะครับผม เป็นรายการของวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ บริษัทจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ โดยหักจากบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะครับ เป็นเงินจำนวน หกหมื่น บาทนะครับ และหักภาษีณที่จ่ายไว้ หนึ่งพัน บาท และหักเงินประกันสังคมไว้ ห้าร้อย บาทนะครับ รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้านะครับ ให้บันทึกรายการที่โอนออกจากบัญชีออมทรัพย์ด้วยนะครับ เราจะมาวิเคราะห์รายการค้ากันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่บันทึกในบัญชีนะครับ ในระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ หรือรหัสย่อว่า จี แอล นะครับ เป็นการบันทึกบัญชีนะครับ บวกโอนเงินออกจากบัญชีออมทรัพย์นะครับเป็นการลงรายวันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับอ่าอันนี้นะครับในหัวข้อของวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ เราจะทำในระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ เราจะคลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับเสร็จแล้วกด Workflow เพื่อง่ายต่อการเข้าระบบนะครับ แล้วเราจะมาลง Voucher นะครับ หรือลงรายวันนะครับ คลิกครับ ระบบจะขึ้นมาถามนะครับว่าเราต้องการเลือกสาขา หรือว่าเลือกสมุดรายวันเล่มไหนนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ แต่ว่าสมุดเนี้ยจะไม่ใช่ จี เจ สมุดรายวันนะครับ แต่จะเป็นสมุดรายวันจ่ายนะครับ ถ้าเราอยากทราบว่าเป็นยังไงนะครับ เราไม่รู้ว่ารหัสอะไร ให้ใส่จุดกด enter ครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกสมุดรายวันต่างๆนะครับ เราจะเลือกหัวข้อนี้นะครับ พี ซี นะครับสมุดรายวันจ่ายนะครับ ในการจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ กดเลือกครับ enter ก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ โปรแกรมจะขึ้นบิลที่เรานะครับได้เคยจ่ายไปแล้วนะครับผมอาทิเช่นนะครับ จ่ายค่าอบรมอันนี้ของบริษัทวิริยะประกันภัยนะครับ แล้วก็เป็นการจ่ายนะครับให้กับเจ้าหนี้นะครับ ทั้งบริษัท จี พี เอ็กซ์ Diamond นะ เออโทษครับ จี พี เอ็กซ์ Racing นะครับผม แล้วก็บริษัท Honda อุทัยธานีจำกัดนะครับ ซึ่งทั้งสองบริษัทเนี้ยนะครับ จี พี เอ็กซ์ Racing เนี่ยจะ เป็นผู้จัดจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ จี พี เอ็กซ์ Demon นะครับ ส่วนบริษัท ฮอนด้าอุทัยธานีนะครับ จะเป็นบริษัทผลิตอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ แล้วก็ จะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าโทรศัพท์เมื่อในบิลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มนะครับ ด้วยการกด เอฟ สาม นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมานะครับ เป็นบันทึกรายวันนะครับ เราจะเปลี่ยนวันที่นะครับ เป็นวันที่ สามสิบ นะครับ ทับศูนย์หนึ่ง ทับห้าเก้า นะครับผม แล้วตรงนี้นะครับ เราจะใส่ รายละเอียดนิดนึงนะครับ จะใส่ว่า จ่ายนะครับ เงินเดือน จ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทับ ห้าแปด นะครับ โดย ตัดนะครับ บัญชี ออมทรัพย์ของบริษัทนะครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาที่ตรงนี้เลยครับ คือชื่อบัญชีนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะทำเหมือนสมุดรายวันทั่วไปเลยนะครับ ที่เรา ลง เอ่อเขียนลงในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ชื่อบัญชีชื่อแรกนะครับ จะเป็น ชื่อเงินเดือนพนักงานนะครับ เราจะพิมพ์คำว่า เงิน นะฮะ เพื่อให้บัญชี นะครับ ได้หา ชื่อบัญชีที่ชื่อว่าเงินเดือนพนักงานนะครับ เราจะให้เราจะกด enter ครับ อ่าโปรแกรมก็จะวิ่งไปสู่ ชื่อบัญชีที่มีชื่อขึ้นต้นว่าเงินนะครับ ในที่นี้เราจะหาว่า เงินเดือนนี่นะครับ เงินเดือนพนักงานและ โบนัสพนักงานนะครับ ก็จะมีรหัสบัญชีขึ้นมาให้ด้วยนะครับ คือเป็น บัญชีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้ เราจะกด enter ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะจะ คีย์คำว่าภาษีนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ย ตามหาภาษีหักหน้าที่จ่ายให้เรานะครับ แล้วกด enter ครับ โปรแกรมก็จะขึ้น นะครับ ว่าภาษีเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ ในที่นี้เราจะเลือก ภาษีเงินได้นะครับ หักณที่จ่าย นะครับ กด enter ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคีย์คำว่า เงินนะครับ เพื่อหาเงินประกันสังคม นะครับ หรือเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ ในที่นี้นะครับ เงินกองทุนประกันสังคมเอ่อโทษนะครับ เงินสมทบ นะครับกองทุนประกันสังคมเนี่ย จะเป็น ค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะต้องตั้งเป็น ค้างจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะเลือกตรงนี้นะครับ หัวข้อนี้คือ เงินประกันสังคมหักณที่จ่ายค้างจ่ายนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะคีย์นะครับว่าเงินเช่นกัน จะเป็นเงินฝากนะครับ เราจะให้โปรแกรมหา นะครับ อ่าเจอแล้วนะครับ จะเป็นเงินฝากกระแสรายวันและเงินฝากออมทรัพย์ ของเราจะเลือกเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ตาม Case Study ของเรานะครับ เราก็จะมาใส่ตัวเลขด้านเดบิตนะครับ คือ เอ่อเงินเดือนพนักงาน หกหมื่น บาท นะครับ ส่วนภาษีหักณที่จ่ายนี่จะเป็นด้านเครดิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท นะครับ และในส่วนของ เงินประกันสังคมหักณที่จ่ายเนี่ยครับ จะเป็น ห้าร้อย บาท หากว่าเราไม่ต้องการคิดเลขหรือว่าคีย์เพิ่มนะครับ ตรงนี้แต่ว่าต้องการให้สองข้างทั้งเดบิตนะครับ และเครดิตเนี่ยเท่ากันนะครับ ซึ่งมันมีผลต่างก็ก็เยอะอยู่นะครับ เราก็ เอาเมาส์มาคลิกไว้ตรงนี้นะครับ ผมให้เป็นแถบดำอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วกด เอฟ สอง สมดุลครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณนะครับ ให้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยเป็นตัวเลข ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ เมื่อรวมสองข้างนะครับ ก็จะเท่ากันคือจำนวน หกหมื่น นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำการ ลิงก์นะครับ เอฟ เจ็ด ลิงก์ตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องลิงก์ เพราะว่าในโจทย์นะครับ บอกว่า ให้บันทึกรายการ ที่โอนออก จากบัญชีออมทรัพย์ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะลิงก์นะครับ เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ โดยกด เอฟ เจ็ด ลิงก์นะครับ ตรงนี้ เอ่อเอกสารประกอบการลงบัญชีจะยังไม่มีนะครับ เราก็จะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะทำ กลุ่มเอ่อเราทำเอกสารนะครับ จะเป็นกลุ่มกลุ่มเอกสารเกี่ยวกับ พวกธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหากลุ่มเอกสารที่เกี่ยวกับธนาคารอ่าล่างสุดเลยครับ จะเป็นกลุ่มรายการนะครับ ธนาคาร โอนเงินนะครับ และอื่นๆนะครับ หรือกลุ่ม ทาน underscore พี วาย เอ็ม ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ รหัสกลุ่มเอกสารตรงนี้นะครับ กด enter ครับ โปรแกรมก็จะขึ้นรายการโอนอื่นๆขึ้นมาให้นะครับ เป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับ ขอดึงนิดนึง ทีนี้เราก็จะหาประเภทของเอกสารนะครับ ด้วยการกด จุดแล้วก็ใส่ enter เข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะให้เลือกประเภทเอกสารมีมากมายนะครับ ทั้งรายการบัญชีอัตโนมัตินะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมถอนเงินอะไรอย่างนี้ครับ แต่รายการของเราครับ ใน Case Study ของเราจะเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับ คือ การถอนโดยการโอนครับ หรือ รหัสประเภท ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ กด Enter ครับ รายการก็จะ ดึงช่องรายการฝากหรือถอนเงินมาให้นะครับ เป็น W นะครับ ส่วนเลขที่เอกสารตรงนี้เราจะให้โปรแกรม เนี่ย running ให้นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมเอกสาร ในส่วนของวันที่เนี่ยเราก็จะใส่วันที่ครับ คือวันที่ สามสิบ นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ปี ห้าเก้านะครับ ส่วนรายการอันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เขาจะมีบอกไว้ว่ามาจากลูกหนี้โดยก็ใส่ C หรือมาจากเจ้าหนี้ก็ใส่ S หรือว่ารายการนี้มาจากภายในของบริษัทหรือธนาคาร ก็เว้นว่างไว้นะครับ ของเราจะเว้นว่างไว้นะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นจาก บริษัท นะครับ และธนาคารนะครับ เป็นการจ่ายเงินเดือนนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ในช่องนี้นะครับ ผ่าน บัญชีธนาคารได้นะครับ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้เราใส่จุดกด enter ครับ โปรแกรมก็จะดึงนะครับ มาให้เราเลือกสมุด เงินฝากธนาคารครับ และที่นี้มีทั้งออมทรัพย์และกระแสรายวันนะครับ เราจะเลือกรหัส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ คือ เอ่อเงินฝากออมทรัพย์นะครับ กด enter นะครับ โปรแกรมก็จะดึงสมุด สมุดบัญชีสาขานะครับ แล้วก็รายชื่อธนาคารพร้อมรหัสธนาคารมาให้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่าจะจับคู่กับ รหัสบัญชีใด อ่า เราก็จะกดจุดครับ แล้วก็กด enter นะครับผม สังเกตไหมครับ นี่นะครับ คือรายการ คือรายการนี้ครับ รายการโอนอื่นๆตรงนี้ครับ จะดึง ตรงหัวข้อที่ลิงก์เข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นรายการต่างๆที่เราได้คีย์ไว้ใน voucher หรือลงรายวันไปแล้วนะครับผมว่าเราต้องการให้ลิงก์กับอันไหนนะครับ ณ ที่นี้นะครับ เราจะลิงก์กับเงินฝากธนาคารตรงนี้นะครับ โดยที่มีเลขรหัสตรงนี้นะครับ ใส่กด enter นะครับผม เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะขึ้น มูลค่าเงินฝากธนาคารขึ้นมาให้ทันทีเลยครับ ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ เดี๋ยวช่องหมายเหตุนี่ เราจะ คีย์นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ทราบว่ารายการนี้นี่เรา ทำอะไรไปนะครับ ก็ จะเป็นถอน นะครับ จ่ายเงินเดือนพนักงาน เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะครับ รายการก็จะขึ้นเอกสารประกอบมาให้นะครับผม เป็นรายการจ่ายเงิน เอ่อ ถอนจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ เป็นจำนวน ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ในที่นี้เราจะกลับเข้าหน้า voucher นะครับ กด เอฟ แปด ตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นการบันทึกรายการแล้ว เราจะกด เอฟ สิบ บันทึกครับ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องเนี่ยรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ก็ตอบ yes ครับ เสร็จแล้วโปรแกรมจะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ เพื่อให้เรา ลงคีย์ลงในสมุดรายวันจ่ายต่อนะครับ แต่เราไม่ต้องการคีย์แล้ว เราจะกด escape ออกไปนะครับ แล้วก็กด yes เพื่อเป็นการยกเลิกการแก้ไขนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เราก็จะมี รายการ voucher ใหม่นะครับ คือรายการจ่ายเงินเดือนพนักงาน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด โดย ตัดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารออกนะครับผม ขอโทษนะครับ ของบริษัทนะครับ มีคำถามว่า ถ้าเราไม่ลงรายวันตรงนี้ได้ไหม ทำแบบเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม คำตอบคือทำได้ครับ แต่ ใน ในโฟลของ ระบบนะครับ ระบบนี้ครับ เจ้าหนี้และธนาคารเออโทษนะครับ ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ มันเราต้องไปคีย์อีกทีนึงครับ เพราะ ตรงนี้ ระบบนี้จะไม่ทราบเลยว่าที่เราคีย์ในรายวันตรงนี้ แล้วเราไม่กด เอฟ เจ็ด ลิงก์กับ ตรงนั้นนะครับ ตรงเงินฝากออมทรัพย์ตรงนั้นนะฮะ มันจะไม่ทราบเลยนะครับว่า มันลิงก์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าในระบบเนี่ยมี ที่เราคีย์ไปหรือเปล่านะครับ เข้าไปที่ระบบเช็คและธนาคารครับ คลิกแล้วก็กด Workflow เพื่อง่ายต่อการเข้าระบบนะครับ เราจะมาดูที่เช็คจ่ายนะครับ ไปดูที่ เอกสารตัวนี้ครับ ใบถอนเงินจาก C ทับ A นะครับ ชื่อรหัสก็คือ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ คลิกเข้าไปครับ เลือกสาขาสำนักงานใหญ่กดโอเคครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ก็จะมี รายชื่อนะครับ รายการนะครับที่เราได้ลงใน สมุดรายวันขึ้นมาด้วยนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้คีย์หน้านี้เลย นะครับ ก็จะเป็นรายการถอนจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ โดย เป็นชื่อบัญชีเนี่ยหมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะครับ จำนวนยอดในเช็คก็คือ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ ของวันที่ สามสิบ ศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะครับ เมื่อไม่ต้องการแก้ไขนี้เราก็จะกด Escape ออกไปนะครับผม สำหรับรายการค้านะครับของวันที่ สามสิบ มกราคมนี้นะครับ เป็นอันบันทึกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ